สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการรีวิวมีดพับอีกหนึ่งตัวที่ ผมเคยรีวิวไปแล้วหนึ่งตัวในช่องนะครับ เป็นตัวนั้นจะเป็น ซี สามสาม เอ็กซ์ นะฮะ ก็จะเป็นใบมีดเขาเรียกว่าคมเรียบกึ่งหยักนะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็น เอ่อ Leatherman ซี สามสาม ตัวธรรมดานะครับ ซึ่ง Leatherman ก็เป็นแบรนด์อเมริกานะครับ ที่เก่งเรื่องการผลิต เอ่อ เรียกว่าคีมอเนกประสงค์ นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นมีดพับของเขานะครับ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ย เอ่อ เลิกผลิตไปแล้วนะครับ แล้วก็หาค่อนข้างยากนะครับ ถ้าพี่ ใครไปเจอในกลุ่มหรือว่าไปเห็น แถวไหนก็สามารถซื้อเก็บไว้ได้นะครับ เก็บสะสมก็ดี ซื้อไว้ใช้ก็ดีนะครับ สุดยอดนะครับตัวนี้ ตัวนี้ Leatherman ซี สามสาม นะครับ ก็ จะมีหลาย เขาเรียกว่า หลายรุ่นย่อยอีกนะครับ เป็น ซี สามสาม เอ็กซ์ ซี สามสาม เอ็กซ์ ที พวกนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ซี สามสาม รุ่นปกตินะครับ รุ่นปกตินะครับ ราคาของเขาก็ ก่อนที่จะของหมด ของหมดไปที่พอหาซื้อได้ในไทยนะครับ ราคามันจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท นะครับ ยังไม่รวมส่ง ก็รวมส่งก็ตีไปประมาณเกือบๆเก้าร้อยนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเห็นขายกัน ของใหม่ในแพ็คหรือว่า ของผ่านการใช้งานน้อยอย่างตัวนี้นะครับ ก็ ราคาโดดไป ประมาณพันต้นๆแล้วนะครับ ประมาณ พันสองร้อย พันสามร้อย ได้แล้วนะครับ สภาพถูกหน่อยก็อาจจะได้สัก แปดเก้าร้อยนะครับ อย่างตัวนี้ผมก็ ไปเจอในกลุ่มมานะครับ ได้มาราคา ไม่ถึงพันนะครับ ไม่ถึงพันได้มาครบกล่องเลย ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ สภาพยังสมบูรณ์สวยงามอยู่เลย มีข้อตำหนินิดหน่อยก็คือมีคราบสนิมขึ้นตรงนี้นิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวไปเอาวีนอนขัดก็น่าจะออกแล้ว นะครับ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดู โดยรวมของตัวมีดกันนะครับ ตัวนี้เป็นมีดพับ จะเรียกว่ามีดพับอเนกประสงค์ได้ไหมก็ก้ำกึ่งนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีอุปกรณ์หรือฟังก์ชันอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ มีแค่สองฟังก์ชันก็คือตัวมีด กับตัวที่เปิดขวด นะครับ แล้วก็มีคลิปเหน็บให้นะครับ ระบบเปิดของเขาระบบเปิดใบมีดตัวนี้จะเป็น thumb stud นะครับ thumb stud ก็เปิดได้ด้วยมือข้างเดียวนะครับ นะฮะ อ่าขออภัยนะครับ เปิดไม่ค่อยถนัดนะครับ โอเค นี่ฮะ ทรงใบมีดก็เรียกได้ว่าสวยงามนะครับ ตัววัสดุใบมีดจะเป็นสแตนเลส สี่สองศูนย์ เอช ซี นะครับ สี่สองศูนย์ เอช ซี นะฮะ ก็ความยาวใบมีดก็จะอยู่ราวๆ สองจุดหก นิ้วนะครับ ทรงใบมีดก็จะเป็นทรง drop point นะครับ drop point ตัว stud เปิดใบมีดมีแค่ข้างขวาข้างเดียวนะครับ ออกแบบมาสำหรับคนถนัดขวานะฮะส่วนคนถนัดซ้ายก็ ต้อง เอ่อใช้มือขวาในการเปิดนะครับ หรือว่าเปิดสองมือ ก็ได้นะครับ ถ้าสมมติถนัดมือซ้ายเนาะก็เปิดสองมือเอาก็ได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะฮะ เป็นมีดที่เหมาะกับเป็นมีดใช้งานทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ เหมาะกับเป็นมีด backup มีดสำรองก็ได้นะครับ เพราะน้ำหนักมันเบามากนะครับ แล้วก็มิติตัวมีดเนี่ยค่อนข้างจะบางนะฮะ เห็นไหมครับค่อนข้างจะบางเลย พกกับกระเป๋ากางเกงยีนหรือว่าในกระเป๋าสะพายเนี่ยรู้สึกว่า เอ่อ พกได้สบายๆนะครับ น้ำหนักไม่เยอะ น้ำหนักเบามากๆ น้ำหนักเขาจะอยู่ ที่ประมาณ หกสิบหกจุดเก้า กรัมเท่านั้นนะครับ ตามสเปคเนาะ อ่า ระบบเปิดบอกไปแล้วนะครับ เป็น Thumb Stud นะครับ ทรงใบมีดเป็นทรง drop point นะครับ ตัวมีดก็เป็นสเตนเลส สี่สองศูนย์ เอช ซี นะครับ มียิงเลเซอร์โลโก้มาตรงนี้ว่า Leatherman นะครับ แล้วก็ ยิงชื่อรุ่นมาตรงนี้ว่า สี่สามสาม นะครับ สี่สามสาม ส่วนรุ่นอื่นๆก็จะเป็นตามรุ่นปลีกย่อยตามชื่อรุ่นเขาเลยนะครับ สี่สามสาม เอ็กซ์ สี่สามสาม เอ็กซ์ ที อะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นเรียบๆนะครับ เรียบๆ ตัวด้ามจับของเขาจะเป็น จี เอฟ เอ็น นะครับ ก็คือ เป็นวัสดุ เขาเรียกว่าพลาสติกเสริมใยแก้วนะครับ นะฮะ เสริม เพื่อความเหนียวความแข็งแรงนะครับ ก็น้ำหนักจะเบานะครับ ไม่ใช่ จี สิบ นะครับ ไม่ใช่ จี สิบ นะเนื้อพลาสติกก็ประมาณนี้ ด้านในมี แชสซีเป็น stainless steel นะครับ แต่ว่าไม่ได้เต็มนะครับ ไม่ได้เต็มตัวมีดนะครับ จะมีอยู่ฝั่งหนึ่งที่เต็มๆ อีกฝั่งหนึ่งก็มีมานิดหน่อย นะครับ ประมาณนี้เพื่อลดน้ำหนักเนาะ ให้น้ำหนักมันเบา นะครับ ระบบจุดหมุนของเขาจะเป็นแหวนทองแดงนะครับ อ่า ไม่ทราบไปเห็นหรือเปล่า จะเป็นระบบแหวนทองแดง เดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะครับ ไม่ทราบไปเห็นหรือเปล่า อ่า แสงมันมืดนะครับ ขออภัย แต่ว่า ข้างในนี่เป็นแหวนทองแดงแน่นอนนะครับ ก็ เรียกได้ว่า เปิดลื่นไหมก็ไม่ได้ลื่นมากนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงว่าถึงกับฝืดมากนะครับ สามารถฟิกเปิดได้ ดีดเปิดได้นะครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ข้อดีของ ตัวแหวนรองตัวนี้ที่เป็นทองแดงเนี่ย คือมันรักษาดูแลง่ายนะครับ สามารถโดน ฝุ่นโดนดินโดนหินโดนทรายได้นะครับ ที่จะยัดเข้าไปยัดข้างในก็คือจะพังยากกว่าพวกระบบลูกปืน นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ ส่วนระบบล็อกของเขาจะเป็นระบบล็อก เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น liner lock นะครับ liner lock สามารถเปิดปิด ปลดล็อกได้ด้วยมือข้างเดียวนะครับ เผื่อมืออีกข้างนึงจับชิ้นงานอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ปลดล็อกง่ายนะครับ มานี้นะครับ คลิปเหน็บ เป็น stainless steel นะครับ ไม่สามารถย้ายฝั่งได้นะครับ เป็นแบบตายตัวเลย อยู่จุดเดียวนะครับ จุดเดียว เวลาพกก็จะพกอยู่ลักษณะ ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งถ้าพกกับกระเป๋ากางเกงก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เผื่อใบมีดมันอ้าออกเนาะ แล้วเราล้วงกระเป๋าไปเอา เอ่อ ไปเอาสิ่งของเอาเศษเงินหรือว่าเอาอะไรต่างๆนะครับ ก็อาจจะ ต้องระวังนิดนึงนะครับ เผื่อมีดมันอ้าออกอย่างนี้เนาะ นะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งของเขานอกจากมีดนะครับ ก็จะอยู่ที่ท้ายด้ามนะครับ ท้ายด้ามตัวนี้ ตัว ซี สามสาม จะมีแค่ฟังก์ชันเดียวคือที่เปิดขวดนะครับ แล้วก็เวลาจะใช้งานก็ดันออกมาอย่างนี้เลยครับ ดันออกมาปุ๊บ จะได้ยินเสียงล็อกดังแป๊ก นี่คือพร้อมใช้งานนะครับ ที่เปิดขวดของเขาก็จะมีประโยชน์อีกอย่างคือสามารถเป็นหูไว้คล้องเอ่อพวก เอ่อขอบกระเป๋าหูเอ่อหูกางเกง หรือว่ากระเป๋าสะพายก็ได้นะครับ ไว้คล้องกับกระเป๋าสะพายก็ได้นะฮะ เนี่ยประมาณนี้เป็นคล้ายๆ carabiner ประมาณนั้นนะครับ ส่วนฟังก์ชันการเปิดขวดดีไหมถามผมว่าดีไหมดีมากๆนะครับ ลอง test ดูแล้วนะครับ เปิดขวดโซดาขวดเบียร์นี่ ออกสบายๆนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ประมาณนี้วัสดุก็จะเป็น stainless steel เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ส่วนเวลาพับเก็บเนี่ยหลายท่านอาจจะ ถ้าเผื่อคนยังไม่เคยใช้นะครับ อาจจะงงว่ามันพับเก็บยังไงนะครับ อาจจะไปฝืนดันอย่างนี้แล้วมันไม่ลงไม่กลับเข้าไปนะครับ คือ เวลาพับเก็บเนี่ยเราต้อง ดันไอตัว ที่เปิดขวดเนี่ยดันเข้าไปอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ดันลงอย่างนี้ก่อนนะฮะก็คือดันเข้าหาตัวมีดนะครับ ดันลงไปในลักษณะนี้ ดันอย่างนี้แล้วค่อยดันเข้า เก็บที่เดิม แค่นี้เองครับ ง่ายมากนะฮะ ปึ๊บ อย่างนี้ไม่กลับนะครับ ต้องดันดันลงก่อนจึ๊บ แล้วค่อยดันกลับ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็ ตัวนี้เป็นมีดเอ่อเขาเรียกว่ามีดใช้งานทั่วไปไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรพิเศษนะครับ แต่ว่าความพิเศษของมันคือมันหาซื้อ มือหนึ่งไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะร้านไหนที่ผมเคยเจออย่างร้าน Thailand Outdoor ที่ผมเคยซื้อมาแล้วก็เอ่อมาขายต่อ เพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยคือไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีให้ซื้อแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ผมไปเจอมา มีพี่ท่านหนึ่งปล่อยในกลุ่มนะครับ ก็เลยรับไว้นะครับ เพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้แล้ว ตอนมีกระดันไม่เก็บนะครับ นิสัย <laughs> นิสัยนี่แบบ น่าตีมากเลยนะครับ ก็ พอไปเจอมาก็เลย เอ่อเขาเรียกว่าก็เลยเก็บไว้นะครับ มันมี เอ่อครบกล่องพอดีแล้วก็สภาพสมบูรณ์นะครับ ว่ากลัวจะหาซื้อไม่ได้อีกแล้วนะครับ เป็นมีดที่ดีเล่มหนึ่งเลย ไม่ว่าท่านจะ ซื้อไว้สะสมหรือว่าซื้อไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ผมก็พกไปใช้งานอยู่บ้างนะครับ แต่ไม่ได้ใช้งานหนักอะไรนะครับกรีดกล่อง ตัดกระดาษปาดเฉือนนะครับ เอ่ออะไรต่างๆเนี่ยสบายๆนะครับ แล้วก็เหมาะกับช่วงหน้าฝนหน้าพายุอย่างนี้มากๆนะครับ เพราะว่าเป็น มีดกลุ่มเหล็กสแตนเลสเนาะก็จะทนสนิม ดีระดับหนึ่งนะครับ ดีกว่าพวก ดี ทู หรือว่า เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ หรือว่าเหล็กอะไรที่มันผสมคาร์บอนมาเยอะๆอันพวกนั้นก็จะดูแลยากหน่อยนะครับ ถ้าเจอความชื้นในช่วงนี้เนาะ ครับก็ ประมาณนี้นะครับกับ Leatherman ซี สามสาม นะครับ อาจจะ ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรลึกมากมายนะครับ เอามาให้ชมกันว่า เอ่อ เป็นอีกตัวเป็นมีดอีกตัวที่ ควรน่าเก็บน่าใช้งานนะครับ ถ้าใครไปเจอมาก็แนะนำให้ซื้อเก็บไว้นะครับ ตัวนี้ นะครับสุดยอดมากๆนะครับ ตัวนี้ไม่มีของปลอมนะครับ มีแต่ของแท้นะครับ ไม่ว่าท่านจะเจอสภาพไหนก็ซื้อเก็บได้เลยนะครับ มันมีแต่ของแท้นะครับ ราคาตอนนี้ก็อาจจะ อยู่ในเรทเกือบพันหรือไม่ก็พันต้นๆนะครับ แต่หาซื้อไม่ได้แล้วก็ แนะนำเลยนะครับ แนะนำเลย ซื้อไว้เถอะถ้าเจอนะฮะสำหรับสาวก Leatherman นะครับ ส่วน เรื่อง คะแนนถ้าผมจะให้ตัวนี้เทียบกับราคานะ เอ่ออันนี้อ้างอิงจากราคาล่าสุดที่ก่อนที่มันจะ เขาเรียกว่าอขออภัยนะครับ ก่อนที่มันจะ หมดของสต็อกไปนะครับ ก็คือ แปดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยผมว่า ผมให้ เก้า เต็ม สิบ เลยนะครับสำหรับมีดพับนะ ให้ เก้า เต็ม สิบ เลย เพราะว่า เนื่องด้วยมันได้แบรนด์ Leatherman ด้วยนะครับ ได้แบรนด์ Leatherman ด้วย แล้วก็ อ๋อผมลืมบอกอีกอย่างคือ Leatherman ตัวนี้ก็รับประกัน ยี่สิบห้า ปีเหมือนกับครีมของเขาเหมือนกันนะครับ คือโหดมากๆนะครับ ใช้งานถ้าเราไม่ได้ใช้งานผิดประเภท เนี่ยสามารถเคลมกับทางบริษัทได้ตลอดนะครับ แต่ก็ต้องซื้อจากร้านตัวแทนเนาะ ถ้า ไม่ได้ซื้อจากร้านตัวแทนเป็นแบบของหิ้วหรืออะไรก็อันนั้นเรื่องเคลมก็จะ ยากนะครับ จะยาก ให้ เก้า เต็ม สิบ เลยนะครับ คะแนนนี้แบบสุดยอดมากๆเทียบกับราคานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอามาให้ชมกันนะครับกับ Leatherman ซี สามสาม นะครับ ท่านใด มีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมันเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับ ส่วน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะ พูดเรื่อยเปื่อยไปเยอะหน่อยนะครับ แต่ก็ ถือว่ามาพูดคุยกันแล้วกันเนาะ เอาของ เรียกว่าของกำลังที่จะหายากมาให้ชมกันแล้วนะครับ มาให้ชมกันอีกนะครับ กับ Leatherman ซี สามสาม ที่เลิกผลิตไปนานแล้ว ครับ ประมาณนี้ตัวเล็กพกง่าย มิติตัวมีดก็ประมาณนี้ถ้าอยู่ในอุ้งมือเนาะ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม